สวัสดีครับทุกคนมาครับมาครับวันนี้เมนูนึ่งไก่สมุนไพรนะครับผมนึ่งไก่ ตะไคร้แล้วก็นี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม ฝีมือแม่แตงมาครับ มาครับทุกคน
ติบข้าว
ติบข้าวติบข้าว มา
ถนัดไหม
ขอเอาปีกก่อนเลย
จนเปื่อย
เปื่อยดีเลยครับ มาครับพี่น้องมาเด้อมากินข้าวน้ำกันครับข้าวเที่ยง ตัดหญ้าแล้ว
ลุยหมดแล้ว
ลุยจริงนิ่มจริง ละลายในปากเลย หอมตะไคร้ครับ
โอ้ย หันไปดู
ปากแล้วลูกครับ นะ โอ้ ตัดหญ้าเสร็จใหม่ๆ เหนื่อยๆแบบนี้น่าได้เรื่องเลย
มาค่ะมาค่ะ กินข้าวด้วยกัน
พูดดังๆหน่อยสิ มาค่ะมาค่ะกัน มาค่ะ พูดถึงใครจะได้ยินด้วย
เหมือนเวลาพ่อพูดกับหนูแหละ
อ้าว
ไปไหนแล้ว
ก็ไม่อยากจะเสียงดังไงเสียงดังก็ เหมือนกระแทกเสียงมันก็เหมือนทะเลาะกันไง
นี่แหละ ข้าวเหนียวติดมือ
นี่เองคุยกับพี่น้อง อยู่ตั้งไหนงงยิ้มงงยิ้ม
ไหนบอกให้ลูกในขามัน
พี่จริงอยากเล่นน่อง เอาไว้ให้ลูกชายครับ
เอาไปดีก็เอาไปดีน่องหนึ่ง
แม่เดี๋ยว มาครับมาครับนี่
น้องตีดมันกินไม่ได้นะลูก ลูกก็อร่อยใหญ่เลย ของพ่อแน่เลยกระดูกอ่อน
ใช่ คอในกระดูกอ่อน
แมงหวี
ตรงอกเนี่ย
ก็มีเหมือนกัน นึกว่ามันยังไม่เปื่อยตอนแรกว่าจะนึ่งต่อ
ไม่ต้องเคี้ยวแล้วถ้านึ่งต่อ เครื่อง สมุนไพรครับ ในอกเอา
ขอบคุณค่ะ ใหญ่พูด
ใหญ่ๆเลย เต็มคำดีอิ่มไว เอาอะไรลูก อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กระดูกนี่ไง
กระดูกน่องนะ
สะใจ
ไก่เป็นตัวเลย ไม่สะใจได้ไง น้ำจิ้มก็อร่อย เผ็ดนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ
ข้าวไม่จกเลยจกแต่ไก่ <laughs>
มีคอเลย
เขาซุ่มเหรอ
ซุ่มคอไว้
เสียงดูด
คำใหญ่ไปคำใหญ่มา ทำท่าจะอิ่มครับ
ไม่ทำท่าอิ่มแล้ว ถ้าไม่ติดว่า เอาไว้ลูกนะ
หมด
ไม่เหลือหรอกตัวเนี้ย
พอดีกินสองคนอ่ะ
มันไก่เขาเรียกอะไรไก่น้อยไก่หนุ่ม
น้อย
ละลายในปาก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม